สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษ ทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ที่กลับมาเยี่ยมภูมิลำเนาช่วงวันหยุดยาว เทศกาลปีใหม่ แวะกราบขอพรสรีระสังขารหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล มหาเถระ 5 แผ่นดิน ก่อนกลับไปทำงานค่ะ เมื่อวันที่ 2 มกราคม 2566 ค่ะ ที่วัดบ้านจาน ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ มีประชาชนพุทธศาสนิกชนชาวศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียง รวมถึงนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศและชาวศรีสะเกษที่ไปทำงานต่างจังหวัด หยุดยาวเทศกาลปีใหม่ได้กลับภูมิลำเนามาเยี่ยมพ่อแม่ปู่ย่าตายาย จนถึงวันหยุดวันสุดท้ายจึงแวะมากราบไหว้สรีระสังขารหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนได้ชื่อว่าเป็นมหาเถระ 5 แผ่นดิน ผู้สำเร็จมหาวิชาธาตุสี่อย่างล้นหลามไม่ขาดสาย โดยมีพระครูสุตธรรมกิจที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ เจ้าอาวาสวัดบ้านจาน และเจ้าอธิการไพรวัลย์ เตชวโร รองเจ้าอาวาสวัดบ้านจาน และเจ้าคณะตำบลจาน คอยให้ศีลให้พรประพรมน้ำมนต์ มอบวัตถุมงคลแก่พุทธศาสนิกชนที่เข้ากราบไหว้สรีระสังขารหลวงปู่หมุนด้วย หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล ชื่อเดิมหมุน ศรีสงคราม เกิดวันพฤหัสบดี เดือน 5 พุทธศักราช 2437 ที่บ้านจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 14 ปี กระทั่งปีพุทธศักราช 2460 ทำการอุปสมบทได้รับฉายาว่าฐิตสีโล แปลว่าผู้มีศีลตั้งมั่น หลวงปู่ชอบฝึกกรรมฐาน สมถะ วิปัสสนากรรมฐานขั้นสูง และได้ออกจาริกธุดงค์เพื่อร่ำเรียนวิชาอาคม กับพระเถระชื่อดังหลายรูป ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนกระทั่งเมื่อเวลา 7 นาฬิกา 30 นาที วันที่ 11 มีนาคม 2546 หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล พระอมตะเถระ 5 แผ่นดิน ได้มรณภาพลงอย่างสงบบนกุฏิ สิริอายุได้ 109 ปี 86 พรรษา หลงเหลือไว้แต่คำสั่งสอนของหลวงปู่ เป็นคติเตือนใจให้เราทำความดี ในบรรดาผู้ที่เข้ามากราบไหว้สรีระสังขารของหลวงปู่หมุนในวันนี้ ผู้สื่อข่าวได้พบกับนายรวัตร มันทรา อายุ 49 ปี ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด รับราชการเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ที่ได้นำปลาดุกย่าง ข้าวเหนียว น้ำดื่ม และน้ำอัดลมมาแก้บนหลวงปู่ โดยนายรวัตรเปิดเผยว่า มีเพื่อนที่เคยมากราบสรีระสังขารหลวงปู่หมุน ได้แนะนำให้ตนมากราบไหว้ ตนจึงได้พาคุณแม่มากราบไหว้หลวงปู่เมื่อประมาณ 3 เดือนที่ผ่านมา ตนได้บนบานอธิษฐานไว้กับหลวงปู่ว่า ขอให้มีโชคลาภ โดยบนว่าจะถวายปลาดุกย่าง เนื่องจากทราบว่าหลวงปู่หมุนท่านชอบฉันปลาดุกย่าง กลับไปตนก็ได้รับโชคตามที่อธิษฐาน วันนี้จึงได้พาคุณแม่มากราบสรีระสังขารของหลวงปู่ท่านอีกครั้ง พร้อมกับถวายปลาดุกย่างเป็นการแก้บนค่ะ